ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงนิ่ง หยุดมาสำรวจใจตนเอง มารู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างผ่อนคลาย <coughs> ด้วยใจที่สงบเย็น อย่างที่เคยบอกไปแล้ว ทุกสิ่งในโลกนี้น่ะ มันไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง <coughs> ย่อมเป็นไปตาม เหตุตามปัจจัย มิได้เป็นไปตามความชอบใจ <coughs> ถ้ามันเป็นไปตามความชอบใจทุกอย่าง เกิดมาแล้วมันก็ต้องไม่แก่ <coughs> ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่พลัดพราก นี่เพราะว่ามัน บังคับบัญชาไม่ได้ มันเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่เป็นไปดั่งใจหมาย หาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชายไม่มี <coughs> มีเหตุก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ หมดเหตุก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่เช่นนั้นแหละ เป็นธรรมชาติธรรมดา แต่เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้วด้วยปัญญาจนกระทั่งพัฒนาขึ้นระดับปัญญาวิมุตติ ไม่มีเราไปสอดแทรกแทรกแซง <coughs> ในทุกการกระทำคำพูดความคิด สภาวะทั้งหลายที่เกิดดับเกิดดับ ธรรมชาติธรรมดาทั้งหลายก็เป็นแต่ธรรมชาติธรรมดา เป็นธรรมชาติธรรมดาล้วนๆที่ปราศจากอุปทาน ปราศจากซึ่งอุปทาน ว่าเป็นเราของเราตัวเราว่าเป็นเขาของเขาตัวเขา ว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย ทุกอย่างตามสมมุติก็มีอยู่ครบหมด แต่มันไม่มีผู้สอดแทรกและแทรกแซง <coughs> ไม่มีใครไปครอบครองสิ่งใด เห็นความจริงตามเป็นจริงก็คือเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต <coughs> เห็นเราตถาคตก็คือเห็นใจของเรา พบธรรมชาติใจแท้หรือจิตเดิมแท้เอโกธัมโม เอโกธัมโมจิตเดิมแท้ธรรมชาติธาตุล้วนเป็นอมตะธาตุ ซึ่งไม่เคยเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย ไม่ไปไม่มาไม่อยู่ไม่มีที่ตั้งไม่มีที่หมาย เมื่อพบที่สุด ที่สุดแห่งโลกเอเสมันโตทุกขสะการพ้นไปจากรูปนามนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งโลกก็คือ ที่สุดแห่ง อุปทานความยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารก็คือสิ้นอุปทานในขันธ์ห้า เมื่อสิ้นอวิชชาแล้วก็สิ้นอุปทานในขันธ์ห้าที่หลงยึดมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นอัตตาตัวตน เมื่อรู้แจ้งแล้วว่า ขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่เราของเราตัวตนของเรา ไม่ต้องไปละอุปทานในขันธ์ห้าแต่ไปรู้ว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตาไม่ใช่เราของเราตัวเราเอวังก็มีในประการราชนี้แหละ